ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อกินข้าว มา มา
เอ้า เบิ่งอ่ะ เขาจะเบิ่ง
มาพี่น้อง
อีหยัง
อีลูกอัน
เอาลูก เอาซื้อมาแล้วนะ
แม่นบ่
จื่อ
เบิ่งอ่ะ คืองาม
เจ้าบ่จื่อมัน ตะกี้มันบ่ได้อ้วนขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวนี้มันอ้วน
ข้าวเด้อพี่น้อง
อีเผิง
เบิ่งอ่ะ งามเนาะ
มาพี่น้อง บาดนี้
กันเลยว่ะ
หวานไป
เอาไปเบิ่งในไลฟ์รูปนะ เออ รูปมันตะกี้จังฮู้ว่าอีเผิง รูปปัจจุบันบ่ฮู้เลย
เผิงลูกอันนี้นั่นนะ
เออ
ข้าว ข้าว
มันนี่น่ะ
ใส่
มันบ่ได้คือมันเนาะ
ใส่ แนวกิน
กูบ่มักมัน
โอ้ย ของกินเต็มโต๊ะ บ่ใช่แนวกินเขาว่า
นี่บ่
เป็นกับเบิ่ง
มาพี่น้อง แซ่บ
หวานหวานเลย
สาวงามกว่าเมียเฮา หวานแบบนี้ปัญหาเลย
เขาเป็นยังเป็นผู้สาว
มีหยังเตี้ย
ฮะ
เป็นผู้สาวบ่ มันได้ผัวเพิ่น
ต้องคิดว่าแต่เมียเฮาตอนเป็นผู้สาวก็คือว่างามอยู่
อ๋อ ว่าผู้สาวน่ะบ่งามส่ำเมียเฮา
แต่ผู้สาวงามมันก็เอาได้เนาะ
เมียเฮางามแล้ว เฮาจะ
เจ้าฟังผิดเบอร์ล่ะ
บ่ บ่ได้หายไปเถอะ
เออ น้องเจเจ้าของบ่
เอามาเอามา
ยอมรับที่ตัวเอง ยอมรับที่ตัวเองเป็น ใครจะไปรู้เจ้าของ
ผมบ่เป็นดอก
โอ้ คนนี้เรากำลังเขาจนเขาจะเปิดร้าน
แม่นบ่
ทางเขาอยู่จ้ะ ก็แล้วเปิดจะเช้า โอ้ละเนี่ย
ตรงเข้ามานี่อีลาบอกเดียวก่อน
โอ้ย โคตร บ่ได้มันตัวน้อยๆ น้องของหมกแล้วว่ากูบ่เห็น
แล้วมันบ่เห็น กูบ่เห็น
บ่ฮู้ว่าเรานั่งเฮ็ดหยัง
เฮ้ย ไฟพัดกระพงกระเพรา
เบิ่งจากกล่องก็ฮู้
น่าจะตั้งไป
ว่าพม่า
เบิ่งชิมมีรสอาหารพม่า
แม่ไปเก็บเอาในหั่นบ่
ชิมตอนใหญ่อะ
เอาปลาหมึกพม่า
อาหารพม่าเลย
ของใส่ปิ่นโต
ใส่ปิ่นโตเลย
บ่ชิมนะ กินแล้วนะ บ่ชิมเฮานี่โลด
แม่น พัดมา พัดมาหลายๆ เลย
คือบ่แซ่บปานใด บ่แซ่บก็บ่พัดแล้วเฮา คนว่าแซ่บแซ่บเฮาสิพัดมา บ่แซ่บปานใดยายแล้ว
บ่แซ่บยังยายแล้วคือแล้วเลย
เดียวกูแล้วหลาย
ว่าป้าเอ้าแซ่บดีพัดมาเด้อ มื้อเต็ม
อันนี้ว่าบ่แซ่บปานใดมื้อพัดมา บ่พัดแล้วเนาะ หมูจนบ่แซ่บ
ย่องผิดสูตร
บ่แซ่บมาให้พัดมาสิพัดให้เนี่ย
พัดมาหมูก็บ่กินบ่พัด
อ้าว มันจะบ่เบิด แซ่บอีหลีพัดมานี่เด้อ
เขาพัง
พัดมาเลยเฮา
เอาคอยไปสู้
ฮึกแต่มันแข็งถึง มันเป็นจมูก
เฮ้ยเขาไหม เอาไปซื้อ
เอาซื้อไหม
คือไง
ยังพังหนึ่งบ่ได้
บู๊ย ตายอยู่หรอก แข็งแข็ง
หาของในใจให้ยังไปเจาะผูก
แข็งแข็ง
ของเขาว่าแค่ครั้งเดียว
เนี่ยโจ้ว่ามาแต่เฮิงมันยังเอามาเป็นจอบคือเก่า
น้องจะโชว์ฉันบอกจะจ่อย
เออ
จูบในวัน
เออ
เขาที่เขาไปจอบไปเลยอ้าว
ปานนั้น
แล้วหมู่ก็ว่าโอ้ย
ไปตีสอง
ที่สอบละ4,000โอ้ยสอบละ1,400
อืม
เราสี่พันกินหัวแม่หัวทุกอย่าง
มีเพิ่มกินหัวแม่มันดอก
เอาเพชร
ข่าวว่าสี่พันพี่น้องเอ้ยข่าว
อย่าถิ่มเด้อมีเดียวก็บ่ถิ่มเด้อ
สอบละ4,000ก็บ่ได้
คันสิบ่กินบ่ยันตายกินคือเก่า
เข้าใจหรอก
มาพี่น้องมา เดี๋ยวว่าอะไร
งัด
หยัด
นะ
อืม
แม่นเลย
ต้องรอหลายงัดอย่างเดียว
อืม
เห็นแต่ในคลิปตัวจริงก็มีเนาะฮีหนีบเลย
อืม
ไปโหลด
เนี่ยผักห
แบบ
ให้หวาน
ร้อนนะโอ้หมักม่วงนึกเบิ่ง
หวานมาก
อย่าบังได้หัว
กลับไปทั้งหมดแล้ว
บ่ได้
เห็นบอกเขาเอา
โอ้เอาขึ้นคือผมไม่อยากบอกให้บัง
เขาเอานั่นเด็กเขาเอาดาบหนีบเขาตี
นั่งกินข้าว บังกันละบัดนี้
เห็นผู้
เขายังเห็ดได้นี่ก็เห็ดบ่วง
เอาอย่างนะ
เขากองก้นอยู่แล้วเขาโยนนั่นขึ้นไปเขาก็แงบเขา
เบิ่งคลิปอินเดียอีกแล้ว
เจ้าน่ะบ่มีกฎเจ้าจะเงียบคือเขาได้ติ
เบิ่งว่าเบิ่งคลิปอินเดียอีกเบิ่งคลิปอินเดียอีกแล้ว
เขาบ่ก้นทองจัง
ต้นเป็นกอเพื่อนกัน มาตรฐาน
น่าบังกดเอาโกย
อันนี้บ่ได้เบิ่งเด้ออีอ่ะ
เบิ่งยูทูบเขาเอามากล้วยยิงกัน
สร้างมาตรฐาน สร้างเรา
อันแบบบ่เบิ่งกับอันคลิปตัวเพิ่นไล่กันได้อันน้ำสีน้ำหยัง
ดูแลนางขัก
เบิ่งอยู่ได้เฮาเบิ่งได้ก็อ้วนน้ำเขา
กินเลยเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหันหมูตกลงมาแต่เทิงอะนะ
ก็กันเทศเนาะ
เขาจะไปสั่งคลิป
มาแบบปวดที่นอนครับ
เออนี่จักหมาจังหยังเนี่ยกูก็อยากตะดำกัน
มาแล้ว
หนีได้บ่น่ะบ่มาบ่หนียิงทิมได้บ่ก็เลยถามตะดำตะดำเจ้าเสียปืนมาจากไหนเฮ้อเลยบ่
มา
ที่นอนละมุนเบิด
มาเฮาไหลออก
ต้องบ่หลอกไว้
อืมมันเกิดทางพื้น
มันเราต้องพูดจ้ะ
หมามันสิเปิดประตูได้
เอามันอยู่ด้วยพื้นนั่น ห้องมันบอก
มาเปิดประตูได้ มาตลาด
ขนาดคนยังดึงบังแงงเนาะ
หาไม่รู้พ้นเพราะว่าเฮาออกมาแล้วบ่ได้มีหมาจักตัว
อัน จักโมงเหรอตีหนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งขอออกมาขาวของหน้า
ดึงอันคือจังหวะดึงพ้าหองเขาน่ะเออล่ะดึงกวากกวากที่ได้มันดึงที่นอน ขาเบิดที่นอนแล้วนะ ขาวกระจายอยู่
หนาว
ตำเจ้า
ขั้วขั้ว
มาสองโตเนี่ย
หนีได้ป่ะบ่นี้มีดพันหัวได้ป่ะน้อยหนึ่งมีด
มันยาอันตาย
หักกัดที่นอนจะบักกระต่าย
กินไม่หนด
เออบ่จักจักมันยังบ่ฮู้ว่าเป็นหมาหรือเป็นหยังแต่ขวาขวา
อยู่เทิงบ่
ให้อาจจะเป็น
เออ
อยู่เตียงน่ะเลาะเทิงเตียงแล้ว
กระต่าย อาจจะเป็นกระต่ายก็ได้
มันเอาไปเฮ็ดทาง
มันก็ตายจน
อยู่เทิงโต
คือบ่เห็นกระต่ายใช้มือเลย
ทำครั้ง
อืมมันตัวเรียกกินเบิดหรือเปล่า
ฝนตกเขาบ่ปล่อย
เอาก็แล้วดอกเบี้ยใหญ่
มันใหญ่
คลองจะบ่เห็นนะ
เมื่อไหร่
อ้าวจนหันมาเบิ่งยังบ่เห็นตัวเหี้ย
แต่เฮิงมื้อนั้นนะ
อ่ะ
มันก็อยู่นี่แหละ
ไม่บอกเห็น
บ่ไปฮะวันมีแนวกิน ไก่น้อยหลายเลยแต่
มันจะใช้อยู่ปลาเหรอ
มันนั่นก็ไก่อยู่
ลอยไม่ลอยมา
เรื่องมันลงหนอง
มันอยู่ก็อยู่พู
นี่ทางครับไปนี่หมองเลยสะพานไปน้อยหนึ่ง
ไก่ทอกระปัดนั่น
อืม
มันกินไก่
มันลงน้องน่ะมด
มันยืนอยู่ในเกมคลองมันไก่ตัวเหี้ยน้อยเดียว
มันมากินปลาแล้ว
เออมันจะกุกกินไก่ไก่แต่กูกูเยอะไก่น้อยนะ
มื้อนั้นนะ
ลอยทั้งลอยมันต้องกินไก่น้อย
ถ้าพี่น่ะเบิ่งบ่ได้ออกแล้วเป็นตัวเหี้ยเพราะว่ามันอันเด้อีหยังอัน ตัวเป็นเขียวๆนั่นตีหัวมันน่ะ
แหน่
ครับไหน
โตก็ใหญ่เติบได้เนาะ
มันก็เลี้ยวมาเบิ่ง
มาเมืองพวกนี้กูสิกิน
คละคละ
ตัวอีอ่ะ ว่าแบบสุภาพ
ตัวจำไก่
แต่ตัวนี้อ่ะตัวนี้ ไปลูกน้องนี่โอ้ย
นุ่นวรนุช
เราต้องพูดกับเขาให้มันเพ
โตหน้ามันเนาะแมวหน้ามันไปเลยเนาะ
มันตายตัวหนึ่งมันตาย
มันตายมันบ่ได้ไปเลย
เข้าในห้องแล้วปิดประตูไว้
อ้าว
เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งน่ะมันหนีบอกมันไม่ท้องโต
ตาย
ตัวหนึ่งน่ะมันหนี เนาะ
มันค้างมันอยู่ห้องตาย
นี่ยัง
มา
ไปมา
เขาอยากจะหา
กูกินอะไรมั้ง
ขนาดย่ำกลางเว้นเลย
มาเอาล่ะว่าเขาจับมือกันกับเฮา
จ้า
ก็เลยยังเหรอ
ไม่ต้อง
เป็นไงสู้ของหัวมือ
หวานอยู่ได้ไม่ต้องหวานหวานคนอาหารไอ้ก็เอาร้ายของห่วงเรา
นั่นไง
งาม สวยไปมาก
แก่อยู่มึง
ซึ่งว่ามันนั่นครับล่ะ
เออยามอิ่ม
เออมันยาก เออแบบว่าวิวเรียกแบบมากิน เอาว่าไปเลยแล้ว
เออเดิมแล้ว
เขาก็บอกกินที่สุดแล้วเขาก็ย่านคือกัน โอตาเนี่ยก็มาย่านเขาหมดแล้ว
เขาก็ย่านเฮาก็ย่านเขา บางคนต่างย่านเขา
คนทางเฮาก็ปึ๊บเลย
มาเมื่อวานนี่เป็นหัวตีดินฮะ โอ้ ผู้เดียว
เออ
เป๊ะบ้า
กูเคยมา
แล้วล่ะลงในหม่องลักนั่นดีนะ สิจองลักอันนั้นไปทัน ในหม่องไฮ่นา
เกือบกวดมือ
แฮะ เต็มจะบ่เทใส่เทหนึ่งเอา
เกิบไปจะบ่มือที่ดินเต็มเกิบ อ้าว แล้วก็หัวผู้เดียวนะ คอยย่องมาพุ่น
มันเป็นพละ
เรามาผู้เดียวเราบอก
ดินตม
อันนี้ก็มาผู้เดียว
มากับผัวข่อย ผัวกับภาษาข่อย
ว่าแบกน้ำหนักเนาะ
งานแล้วก็มา มาผู้เดียวเราบอกกับผัวเราบอก แล้วมา แล้วไปเขาละเนี่ย แล้วมากับน้องเข็ม
เออ
เข็มเด้
แต่มาผู้เดียว
ก็เหิง ก็มาแล้ว
เอาไปเขา เอาไป
เอาเลิกงานเลยแล้วก็มาแล้ว
เขามาเขาร้านนี่แล้วเขาต้องออกงานอีก
ชวนแล้วไป ชวนแล้วเขา เราบ่เขา
ข่อยกับเขาแล้วข่อยมาผู้เดียว ตะดำไปกอกนะ
เออว่ะ
เป๊ะปะ เป๊ะปะ ขาจีขาชัน
เป็นรถกับรถเจิกไปเจิกเนื้อ
มันเป็นรถไถกับรถจักรน่ะ ไล่พูดไล่พี่ยังบ่ ขนาดเกิบมันยังไล่พูดไล่พี่
ตีกลับแล้ว
ตีต้มดิน ตีดินดัก
แต่มันเอาดินทรายไปใส่
เลือกเอาหิน
เอาไปขอคนนี้จอม
บ่ได้ไง
อ้าว คันบอกว่าเห็ด
เนี่ย น่ะเอาหิน
มันเปื้อนขึ้นแล้วบ่ไหวเลย
เปื้อนคือเก่า อาบน้ำแล้วมันตกลงมา
เขาอาบน้ำบ่ลงมาเถอะ
มันก็แห้งแล้ว
มาแห้ง
โอ้ย
มันมีหูลง
ถ้ามันก็แห้งเลย
แห้งมากเนี่ยสิมา
ล้างถ้วยอยู่เด้อฮะ
บ่ เขาล้างถ้วยมันลงทาง
เขาขุดหูมันลงเลย ล้างถ้วยนะ
มันลงคลอง
ทำมันเพื่อเอาไปเบิ่ง
อ่ะ ไปเบิ่งมื้อละ
เป็นบ้าบ่ตะดำ
เอาไปถิ่มไป
เปียกตลอด
มันก็บ่ได้มื่นถึงขนาดนี้ อันนี้ตราตาเนาะ
ฝนตก
อ้าว ที่สบายใจไปมัน
ไปบ่เชื่อก็ไปเบิ่ง
ให้เบิ่งกะเปียกไอ้นี่
น่ะ
ฝนตก
เขาต้องสาเบิ่งต้มแดด
เอาพอซื้อกล่อง เป็นกระปุกมาหน่อย งามงาม
กล่องนี้
มันเป็นนั่นแหละ
ซื้อกล่องเป็นกระปุกเลยเนาะ
กระปุกน้อย
ทั้งกล่องทั้งกระปุกเดียวกัน
เว้าง่ายทั้ง
อันนี้ จับฉลากปีใหม่เลยบ่ย่านหาหนึ่ง
ของกูน่ะ
มันเก็บอันนั้นเนี่ย มันเป็นแบบนี้ มันเก็บความอันอากาศได้เนาะ มันบ่ออก
เฮาแช่ เฮาแช่ใส่อันช่องแข็งไว้ มันก็แข็ง เอาไปใช้กับพกพาสบาย
อันนั้นคือการเทใส่ช่อง
เฮายื่นก็คือบ่ได้
ได้ เอามาบาน เอ้า
กระเทใส่ช่อง กระเทใส่ช่องอ่อนมันแข็ง กูจะแปลก
เออ
อ๋อ อันนี้มันเป็นแบบเก็บอากาศ เก็บมันได้
บ่ เฮ็ดมากินไก่ๆ เฮาแช่แข็งเนี่ยนะ เฮาไปอะ บ่เสีย ผิดตรงไหน
เออ ว่าถือ
โอ้ เป็นเรื่องเลย
เฮาก็บอกว่าผิดตรงไหน
เฮ็ดได้หลานหนึ่งนะพ่อ
บ่ต้ม
จังบ่นัว
ต้มเอา